สวัสดีค่ะรายการคัมภีร์วิถีรวย
สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวย
แม่คนเราเนี่ยจะรวยจะอะไรมันต้องมีอาชีพทำก่อนถูกไหมมีงานมีการเป็นหลักเป็นแหล่งมีอาชีพและทำเงินทำงาน
ค่ะ อืม อือหือ
และอาชีพเนี่ยนะฮะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยนะ เรา ครบถ้วน32นะครับแล้วทำได้
อืม ค่ะ
แต่คุณเชื่อไหมบางคนเนี่ย ถึงแม้ว่า เขาอาจจะไม่ครบนะฮะแต่ธุรกิจไม่มีพรมแดน
ค่ะ อืม
ทำได้
ขาดไปอย่างพระเจ้าก็สร้างอีกอย่างมาชดเชย
ครับ ถูกต้อง
เรากำลังพูดถึงเนี่ยค่ะพ่อหมอแม่หมอที่นั่งอยู่
นี่ฮะที่เห็นอยู่ในห้องส่งของเราเนี่ยนะครับวันนี้
อ่า ค่ะ
นะก็เป็นธุรกิจนวดแผนไทย
ค่ะ
นะครับของหมอโย่งนะฮะหมอโย่งท่านไหนครับหมอโย่ง
หมอโย่งอยู่ตรงกลางนี้นะคะ
หมอสุขหมอสุข หมอสุขอยู่นี่
อ่า
และคุณหมอเนน
สวัสดี
นะครับ
ค่ะสวัสดีทั้งสามท่านนะคะ
ครับทั้งสามท่านที่นอนหรือทั้งสามท่านที่ยืนครับ
<laughs> ที่นอนเนี่ยเป็นแบบ
สามท่านที่นอนนี่หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห สบายจริงๆพ่อคุณเด้ยตื่นเช้าก็มาทำงานอะไรยัง นะ
เขาก็จัดฉากนี่ไงยกเตียงมานี่แหละน้องๆทีมงาน
ยัง โอ้โห อาจารย์อย่าให้ผ่านนะ
<laughs> น้องฝึกงานนะคะค่ะ
ครับอ่ะ
ครับ
หมอโย่งเล่าความเป็นมาเป็นไปของธุรกิจนวดแผนโบราณของหมอโย่งหน่อยฮะร้านอยู่ที่ไหนตั้งร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ถนนบางบอน5ปากซอย10ครับ
บางบอนห้าเขาเรียกว่าร้านอะไรคะ
โอ้แถวนี้
ตั้งชื่อว่าร้านนวดคนตาบอดเลยครับ
ร้านนวดคนตาบอด
ร้านนวดคนตาบอดเลย
ครับเ
หมายความว่ายังไงหมายถึง
ครับ
พื่อให้คนทั่วไปรู้ว่าร้านนี้ มีหมอตาบอดให้บริการ
อ๋อครับ
อ๋อ คือทั้งร้านเนี่ยรับเฉพาะคนตาบอดที่ไปเป็นหมอหรือว่ายังไงคะ
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการได้มีงานทำ
ใช่ครับ
มีหมอที่กี่
คือ ทั้งสามท่านเนี่ยเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกันด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าหมอในร้านเนี่ยมีมากกว่านี้
มี4คนครับ
อ๋อมีสี่ท่าน
ครับ
ค่ะเอาวันนี้มา3
อ๋อ
คนแล้ว
ครับ
ร้านก็ปิดเลยคะเนี่ย
เฝ้าร้านหนึ่งคน
เข้าร้านคนหนึ่งครับ
อ๋อ
เฝ้าร้านคนหนึ่งเพราะว่ามีลูกค้าประจำวันๆมีลูกค้าเยอะไหมครับ
ก็ เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับคือ
อืม
ครับผม
แนวนวดของหมอโย่งหมอนินหมอสุขเนี่ยเรานวดยังไงฮะ
ก็ นวดแบบที่เขาเรียกว่าเชลยศักดิ์อะครับ
เฉลยศักดิ์ผมสงสัยมานานแล้วนวดราชสำนักนวดเฉลยศักดิ์ต่าง
ครับผม
ต่างกันยังไง
กันยังไง
เชลยศักดิ์ก็คือนวดใช้ทุกอย่างของร่างกายเลยครับ
คือสัมผัสถึงตัวเลย
เท้าศอกนิ้วอะไรเงี้ย
ศอก
ครับ
เท้าด้วยไหม
เหยียบด้วยไหมฮะเหยียบด้วยไหม
ถ้าเหยียบนั้นกรณีที่นวดไม่ถึงแล้ว
เข่า ไม่ถึงเส้นก็ต้องใช้เท้ากด
อ๋อ ครับ
ครับผม
แต่ไม่ถึงขั้นถีบใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อนี่เรียกชเฉลยศักดิ์แต่ถ้าเป็น
เฉลยศักดิ์
ใช่ครับ
ราชสำนักล่ะคะ
ส่วนใหญ่จะถ้าเราสำนักที่ผมเข้าใจคือใช้เฉพาะนิ้วโป้งอะครับ
โอ้เหรอ
อ๋อ
ครับ
ใช้มือใช้นิ้ว
ไอ้นวดเจ้านายชั้นสูง
โอ
ครับ
้เท่านั้นนะ
เพราะว่า
ไป
ฮะของเรานวดแบบเฉลยศักดิ์
ถ้าเฉลยศักดิ์เนี่ยจะมีดัดด้วยนะเอาหลังมาเอาเข่าดัน
ใช่ครับมีทุกอย่างของร่างกายที่ใช้ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
แล้วพี่โย่งเนี่ยได้หมดเลยทุกท่า
ครับ ครับ
แล้วเราคิดค่านวดยังไงฮะกับลูกค้า
ที่ร้านจะเป็นคอร์ส2 ชั่วโมง250แต่ถ้าใครรีบๆก็
เท่าไหร่นะ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงสองอุ้ยถูกจัง
250ครับ
250 2 ชั่วโมง
เลย ก็ร้อย
ครับ
โอ้
120 120 30เองเนาะต่อชั่วโมง
ครับ ถ้าใครรีบๆก็จะมีชั่วโมงหนึ่ง 150
อ๋อ คอร์สสั้นๆ
ครับ 150
อ๋อ
แบบรวบรัด
ครับผม
หายเมื่อยเหมือนกันไหมฮะ2
ค่ะ
ชั่วโมงกับ1 ชั่วโมง
เออสองชั่วโมงจะดีกว่าครับเพราะมันได้ทั้งตัว
ครับ คือคนบางคนเนี่ยนะฮะ มีอาการบางทีมีอาการปวดเมื่อยจริงๆเลยหรือว่า ข้อเท้าเคล็ดอะไรพวกนี้เรานวดได้ไหม
ครับ ได้ครับ
นวดรักษา
เป็นการเขาเรียกนวดแก้อาการอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าแก้อาการครับผม
เออ
อืม
ครับ
ครับ
ได้หมดเลยเดี๋ยวถามถึงธุรกิจหน่อยทั้งสามท่านรู้จักกันมาก่อนไหมคะ
ครับ ใช่ครับทำงานที่เดียวกัน
ที่ไหนคะแต่ก่อนนั้น
เมื่อก่อนอยู่ที่มูลนิธิส่งเสริมอาชีพคนตาบอดที่ถนนจันทร์เก่าอะครับ
ครับ
แปลว่าไปเรียนนวดด้วยกันที่นู่น
ครับจบจากที่นี่เลยครับ
ค่ะ พอจบแล้วยังไงคะคุยกันยังไงถึงมาเปิด
อืม
ก็ทำงานที่นั่นมา10
ร้าน
กว่าปีครับ10 กว่าปีแล้ววันหนึ่งนั่งคุยกันเออเราก็นวดมานานแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
ลองไปทำธุรกิจของตัวเองสิมันจะเป็นยังไง
นี่
เปิดร้านเลย
แล้วกลัวไหมว่าอุ้ยเราเป็นผู้พิการเราจะไปทำธุรกิจจะนับเงินจะทอนเงินยังไง
ครับก็ ตอนแรกๆที่มาอยู่บางบอนเนี่ยคือเพื่อนเขาแนะนำว่าที่นี่เนี่ย
อืม
มีที่ให้เช่านะรีบมาสิ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยครับคือมีเพื่อนตาดีแนะนำเขาอยู่แถวนั้นพอดี
ค่าเช่าแพงไหมครับ
เออ
4,500ครับที่ร้านเป็น
4,500 ต่อเดือน
ค่ะ
ครับเป็นร้านเล็ก
นะฮะ
ร้านเล็กๆ
เป็นแล้วมี
มีเตียง
อยู่อาศัยด้วยได้ไหมหรือว่าเป็นเฉพาะ
อืม
ๆข้างล่างเขาข้างบนเป็นอพาร์ตเมนต์ข้างล่างเขาแบ่งให้เช่าเป็นล็อกๆๆทำ
อ๋อ
อ๋อ
กิจการนะครับ
เราก็เช่าทำกิจการ
ค่ะ
เราเช่าล็อกหนึ่ง
เปิดปิดกี่โมงกี่โมงครับ
เปิด8 โมงเช้ารับคนสุดท้าย1 ทุ่มครับ
อ๋อครับ
อืม แล้วพอตัดสินใจเช่าปุ๊บ
ครับผม
ชวนกันเลยเหรอคะว่าจะต้องเป็นหุ้นส่วนกันหรือยังไงคะ
อืม
ก็คือว่าหุ้นกันดีกว่าเพราะว่า คือถ้าไม่หุ้นกันเดี๋ยวเขาจะไปเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้
อ๋อ คือเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกันเลย
จริงๆเป็นปัญหาอะไรนะ
ครับ
เป็นปัญหานะ
ก็เข้าท่าดีนะ
ครับ
ค่ะเกิดหมอเก่งๆเนี่ยโอ้โห
ครับ ครับ
ซื้อตัวก็มีนะ
ครับ
ได้มากได้น้อย
แบ่งกัน
ก็ไปด้วยกัน
ครับ
อืม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องรวยคนเดียว
ใช่ครับ
รวยเป็นกลุ่มๆรวยกระจาย
ครับ
จนกระจุก
<laughs> จนกระจุก
ดีกว่ารวยกระจุกจนกระจายใช่ไหมพี่โย่งว่าไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
กี่ปีแล้วครับเปิดร้านมา
เออ2 ปีกว่าแล้วครับ
2 ปีกว่าดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับไหมครับลูกค้าเยอะขึ้น
ครับลูกค้ารู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ
เหรอฮะ
ครับผม
ส่วนใหญ่ขาจรหรือขาประจำครับ
อืม
ช่วงนี้ขาประจำจะเยอะขึ้นแล้วครับ
ขาประจำเยอะเลย
ครับ
อืม
ต้องถึงขั้นโทรจองไหมครับ
โทรครับเดี๋ยวนี้ต้องโทร
โอ้ถ้าไปแบบดุมๆไปนี่ขาจรเนี่ยบางทีไม่ได้นวดใช่ไหม
ครับเพราะมีหมอแค่4
อืม
คน
อืม
ครับทำไมไม่เพิ่มหมอเป็น10 20ไป
คือสถานที่ยังไม่เอื้ออำนวยอะครับแต่
ครับ
เออ
อนาคตไม่แน่ครับ
นี่
นี่
ครับ
นะ
ครับผม
ค่ะอ้าวแล้วใครเป็นคนคิดตังคะ ใครเป็นทำบัญชีคะ
เออผมนี่แหละครับทำบัญชี
สามท่าน อ้าวเหรอ
ครับ
เดี๋ยวพี่โย่งมองเห็น
เห็นนิดหนึ่งครับ
เห็นนิดนึง
เห็นระยะ30 เซน
30 เซนแปลว่าดูบัญชีดูกระดาษเขียนอะไรได้
อ๋อครับ
อืมไม่เห็นแล้วครับใช้คอมพิวเตอร์ครับ
ใช้คอมพิวเตอร์
ครับ
คอมพิวเตอร์จะมีเสียงสำหรับคนตาบอดใช้อะครับ
แล้วประธานโทษครับหมอสุขหมอนินนี่มองเห็นไหมครับ
อ๋อ
มองไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเลยแ
มองไม่เห็น 100%
ค่ะ
ต่ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ
เลย ว่านวดได้ยังไงใช่ไหม
คือเราจะนวดเนี่ยเรา
อ่า
จับ โดนเส้นหรือว่าจับไปโดนจุดที่เราจะนวดเนี่ยยังไงเพราะว่าเรามองไม่เห็น
อ๋อระบบสัมผัสค่ะตอนที่เราเรียนนี่ก็จะมีอาจารย์นะคะจะแนะนำบอกว่าเขาจะสอนตัวต่อตัวเลยอย่างเงี้ยค่ะว่าอันนี้
สัมผัสเอาอ่ะ
อืม
คือเส้นคือกล้ามเนื้อคือกระดูก
ครับ อันนี้คือเส้นอะไรครับที่กำลังจับอยู่เนี่ยฮะ
สิ่งไหนที่ อันเนี้ยเส้นเอวค่ะ
เหรอ
ช่วงเอวค่ะใช่ค่ะ
แล้วเส้นขี้เกียจมันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงสันหลังที่ยาวๆ
สันหลังยาวเพราะ
สันหลัง
อะค่ะ
ว่าเห็นจับสันหลังพอดีไง
ยาว
แหม
โอ
น้ำตาไม่มีไม้นี่ตอบโต้ไม่ได้นะ
้ ครับ ครับ เส้นสันหลังยาวอยู่ตรงนี้เองนะฮะ
ค่ะ
แก้ยังไงครับพวกสันหลังยาวเนี่ยฮะ
เอาไฟช็อตหายไหม
หายเลยค่ะ
แก้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ เอามาทางด้านนี้นะคะหมอนินเนี่ยนวดเท้านะคะนวดเท้า ตอนนี้กำลังนวดเส้นอะไรอยู่คะ
ค่ะอันนี้กำลังจี้จุดอวัยวะภายในของเราอะค่ะ
แจ้งตำรวจด่วนครับเกิดการจี้กันในห้องส่งเราฮะ
คนละอย่างค่ะคนละอย่าง มีจุดไหนเป็นยังไง
คือนวดฝ่าเท้า นวดฝ่าเท้านี่จะมีแต่ละจุดแต่ละจุดของอวัยวะภายในของเรา
ค่ะ
ก็คือมีตับมีลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
ครับ
ศูนย์รวมประสาทแล้วก็หูตาคอจมูกมีทุกส่วนนะคะ
อยู่ที่เท้านี่เลย
ค่ะส่วน
ครับ
ระบบทั้งหมดที่ร่างกายเราอะอยู่ที่เท้าหมดเลยค่ะ
โอ้
อ๋อ
ครับ
เรียนยากกว่านวดตัวไหมคะนวดเท้า
ค่ะตอนแรกจะสับสนเราต้องใช้ความจำอะค่ะ
ต้องจำ
ครับ
ค่ะต้องจำว่าจุดไหนเป็นอะไร
ว่าจุด
แล้วก็มีท่าอะไรต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ไหนลอง้จี้จุดที่เป็นลำไส้ดูสิคะ
ครับจุด
ลำไส้
ลำไส้ปุ๊บ
ลำไส้
ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เลยเหรอฮะ
ขอเอามือเอาด้วยเอานิดนึงค่ะ
ค่ะ
จุดกระเพาะอาหารอยู่ตรงไหนครับ
เอาจิ้มไปเลยค่ะ
อันนี้กระเพาะอาหารนะคะ
จุด
นี่ค่ะ
กระเพาะอาหารโอ
คนนวดรู้สึกได้ไหมคะว่ากำลังจี้ตรงกระเพาะ
้ ครับ รู้สึกไหม ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกหิวเหรอเขาจี้กระเพาะอาหารอยู่นะ
น่าจะมีปัญหาเรื่องระบบความรู้สึก
แต่ว่าไม่ใช่อะไรอย่างนั้นนะคือเป็นการแก้
ค่ะ
ยังไงนะคะ
ต้องกระตุ้นค่ะอันนี้เขาเรียกกระตุ้นค่ะ
ครับ
เก่งนะ
ให้เลือดไหลเวียน
ค่ะใช
ดี
่
ค่ะ
ครับ
ตรงไหนคือมดลูกค่ะ
มดลูกตรงนี้ค่ะตรงส้นเท้า
ตรง
อ๋อมี
เนี่ยค่ะ
ส้นเท้าเลย
หมดเลย
ที่จุดตรงนั้น
ทำไมต้องนวดด้วยล่ะครับ
ก็เพื่อไปกระตุ้นบางคนนี่ถ้า คือประจำเดือนมาน้อยอะไรก็ช่วย
อ๋อ
อ๋อเห
ได้
โอ้เหรอ
รอคะ
ค่ะ
โอ
เห็นไหมศาสตร์ไทยนี่สุดยอดนะนวดไทย
้
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ศูนย์รวมอยู่ที่เท้าทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
อย่าหันมาทางนี้สิคะศูนย์รวมที่เท้าแล้วหันมามองนะ
ก็คุณผมเห็นคุณบ่นประจำไง
ว่า ไม่ค่อยมา
ตอนนี้เป็นประจำปีไปละ
กระปิดกระปอย
ครับคุณลองไปนวดดูสิคุณลองไปนวดจริงๆอันนี้เป็นเรื่องของศาสตร์นะครับที่มีความเป็นมายาวนานมากๆนะฮะกับนวดแผนไทยแล้วก็ขึ้นชื่อมากนะครับเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยธุรกิจนี้ขยายไปทั่วนะ
ว้ายประจำ ค่ะ ใช่
ฮะ
ไปต่างชาติไปต่างประเทศนี่จะเห็น
ครับ พี่คุณหมอโย่งฮะวางแผนธุรกิจนี้ไว้ยังไงครับ ต่อไปอนาคต
ก็คืออยากรับหมอเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็ให้ลูกค้ามา อยากให้ลูกค้ามาใช้บริการเยอะ
ครับดียังไงครับร้านเราอ่ะบอกลูกค้าทั่วประเทศได้เลยฮะ
ๆครับก็ บริการด้วยคนตาบอดจริงๆ
ครับ
ครับแล้วก็
ประสิทธิภาพเป็นไงคะคุณภาพอ่ะคุณภาพเทียบเท่าไหมหรือว่ากว่า
คุณภาพ
ครับ
คนตาดี
อันนี้แล้วแต่คนชอบอะครับ
แล้วแต่ข้อเท่าที่ลูกค้าเขาสะท้อนกลับมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เขาบอกก็ดีครับ
ครับ
ก็ดี
ผมครับผม
นะคะ
คือต้องทดลองนวด
ใช่
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะรู้เพราะว่าอันไหนแก้ได้ไม่ได้นวดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
รู้สึกดีไหมครับน้องๆครับ
ดีครับ
ดีสิครับนอนเฉยๆนี่งานการไม่ได้ทำอะไรนี่ครับอ้าวพักครู่เดียวฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ค่ะ ยอดเลย
ปวดหัวนี่นวดตรงไหล่นี่หายเลยใช่ไหมฮะ
เมื่อ
ใช่ครับ
หมอโย่งฮะ
คืนเนี่ยเมื่อคืนปวดหัวค่ะหมอคะ
ใช่ครับ
เหรอ
เพราะไหลมันจะวิ่งขึ้น
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
โอ้
เอ็นตึงป่ะคะ
ตึงค่ะ
แข็งเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอ
เนี่ยไม่ต้องกินยานะจริงๆ
้ ครับมีอย่างเดียวที่ตึงก็ปล่อยให้ตึงไว้เถอะ
อะไรคะ
เอ็นนั่นแหละ
<laughs> นึกว่าหู
เหลือหย่อนหมดละ
ว้าย
เอาเดี๋ยวพักครู่เดียวท่านผู้ชมครับเนี่ยถ้าอยากจะมีอาชีพเช่นเดียวกับหมอโย่งหมอนินหมอสุขเนี่ยนะฮะ
การสายตา ค่ะ
ก็เขามีสถาบันสอนใช่ไหมครับหมอครับ
ใช่ครับ
ที่เขาเรียกอะไรนะฮะ
มูลนิธิส่งเสริมอาชีพคนตาบอดครับ
อยู่ที่ถนนจันทร์นะคะซอย
อ๋อ ครับ
ครับผม
5
ก็ไปเรียนได้ครับท่านผู้ชมครับขอให้มีความสุขร่ำรวยกันทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่
เอาละ ค่ะ
7:30 นกับคัมภีร์วิถีรวยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คัมภีร์วิถีรวย